รื่องนี้ก็ยังวุ่นไม่หยุดนะ
ค่ะ
ยังวุ่นไม่หยุดนะเรื่องของแก๊งรีดเงินท่านอธิบดีกรมการข้าวน่ะ
อืม
ตำรวจปปปเขาจะออกหมายจับ
ค่ะ
อืม
จะออกหมายจับอีก สองถึงสาม คนต้นสัปดาห์โอ้โหต้องได้ตามกันอีกแล้ว
อืม แต่อันนี้คือเขาบอกว่าไม่ใช่ตัวเป้งเหมือนก่อนหน้าไง
เออ
อ่าแต่ว่าก็เป็นคนที่อยู่ในกระบวนการ
ครับ
ค่ะ
นะครับอยู่ในขบวนการเอ๊ะแล้วแล้วแล้วจะมีภรรยาของของนักร้องคนนั้นด้วยไหมนะนักร้องหมายถึงนักร้องเรียนคนนั้นน่ะนะต้องรอดูครับ
อืม
ส่วนการสอบอาจารย์เอกนะฮะเอกปากน้ำไปนะพี่เต่าบอกโอ้ข้อมูลเป็นประโยชน์แล้วบอกด้วยว่าคนนี้ข้อมูลเขาเยอะเขาดีนะถ้าเขาเอาข้อมูลไปใช้ในทางที่ดีมันจะดีมาก
ครับ
นะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับในฐานะหัวหน้าชุดทำคดีแก๊งรีดทรัพย์ท่านอธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยความคืบหน้าฮะคืบหน้าหลังจากสอบปากคำและแจ้งข้อหานายเอกลักษณ์วารีชนหรือว่าเอกปากน้ำนะครับซึ่งปฏิเสธทุกข้อหาแล้วก็ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์นะครับเป็นเงินสด สี่แสน บาทคือท่านบอกว่าคำให้การนอกรอบนะนอกรอบต้องย้ำว่านอกรอบของเอกปากน้ำเนี่ยฮะเอกปากน้ำเนี่ยเป็นประโยชน์ครับเนื่องจากเอกปากน้ำเป็นคนที่มีชื่อเป็นคณะกรรมการหลายโครงการของภาครัฐข้อมูลเชิงลึกเขาต้องมีสินะครับกลุ่มเครือข่ายทุจริตด้วยนะเนี่ยนอกจากนี้ยังมีข้อมูลหลายหน่วยงานที่ถูกรีดเป็นการรีดทรัพย์ลักษณะนี้จำนวนมากเลยจึงสามารถประสานผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมได้อีกหลายคดีคาดว่าจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์เหมือนกันสำหรับคดีนะครับรีดไถนะหรือใครบางคนบอกเข้าข่ายตบทรัพย์เปล่าอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยข้อมูลจากเอกปากน้ำนะครับเป็นประโยชน์นำไปสู่การออกหมายจับเดี๋ยวจะออกอีก สองสาม คนในจำนวนนี้อาจจะโยงถึงแก๊งบัญชีม้าด้วยส่วนภรรยาของคุณศรีสุวรรณจะถูกดำเนินคดีด้วยหรือเปล่าพี่เต่าบอกแบบนี้บอกว่าแม่จากพยานหลักฐานขณะนี้อาจครับอาจเข้าข่ายร่วมกระทำความผิด
โอ้
แต่ต้องรอความชัดเจนชัดเจนยังไงครับฟังพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับ
ตรงเนี้ยเราเราอยากได้คนทำผิดจริงๆแต่ถ้ามันเข้ามาด้วยข้อกฎหมายหรือมีเจตนาเพราะว่าเราเราก็ตรวจสอบหลายอย่างเพื่อให้ความเป็นธรรมถ้าเราพบว่าต้องนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเราก็จะทำ
แสดงว่าเมียคุณศรีสุวรรณก็มีโอกาสเนื่องจากเป็นผัวเมีย
ก็เชื่อว่าเบื้องต้นเราก็เราสอบไว้แล้วนะครับเราสอบไว้แล้วแล้วเราก็มีพยานหลักฐานพอสมควรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้วความเคลื่อนไหวของคุณศรีสุวรรณนะหลายวันแล้วนะหลายวันแล้วนับตั้งแต่ถูกจับเนี่ยครบสัปดาห์แล้วนะยังคงเก็บตัวเงียบครับ
อืม
เก็บตัวเงียบเพื่อนบ้านยืนยันว่าทั้งครอบครัวอยู่ในบ้านแหละแต่ไม่ได้ออกมานะให้ใครเห็น เช่นเดียวกับคุณเจ๋งดอกจิกฮะ ที่ไม่เคลื่อนไหวอะไรแล้ว
อืมหลังจากแถลงวันนั้นใช่ไหมแถลงกับเลขาตูนอ่ะ
นะ อ่าหลังจากแถลงนะมีธูปเทียนแพนะอ่านี่แหละนี่แหละวันนี้แหละนะครับตำรวจยืนยันคำแถลงทั้งหมดเป็นประโยชน์ต่อการสรุปสำนวนแล้วก็หลักฐานเพื่อเอาผิดครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เนี่ยวันนั้นน่ะที่คุณเจ๋งดอกจิกบอกว่าอะไรนะผู้กองธรรมนัสคือคุณเจ๋งดอกจิกเป็นตัวแทนของผู้กองธรรมนัสไปเจรจาเรื่องนี้พอมีการพาดพิงถึงคนอื่นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางด้านผู้กองธรรมนัสเนี่ยออกมาพูดนะ
อ๋อ
ต้องฟัง
เดี๋ยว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 เรียกคนดูก่อน
ครับ
เออ
คุณผู้ชมต้องฟังนะ
ใช่
ต้องฟังด้วยหูของตัวเองนะอ่า
เพราะว่าถ้า
ถูก
อ่า
ย้อนไปจำได้ใช่ไหมคลิปเสียง
โอ้โห
ระหว่างนายจอจานสมัยนั้นยังเป็นนายจอจานอยู่นะ
อ่า
อาจารย์
ค่ะ
สุดยอด
กับคุณนายติ๋มอ่ะ
อ่า
ที่คุยกันแล้วมีมีการเอ่ยชื่อขึ้นมาบอก
อ่า
ใช่อันนั้นก็พูด
โอ้ยท่านก็รู้ผ้กองก็รู้
ใชู่ ใช่
อ่
นั่น
คุณผู้ชมคะคราวนี้เนี่ยทางผู้กองธรรมนัสอ่ะไม่เอ่ยชื่อคุณเจ๋งดอกจิกนะแต่ใช้คำว่าคนพันนี้แล้วมันมีคำดุเดือดอีกลองดูค่ะ
า
ผมไม่รู้นะ ที่นี่ไม่มีงูเห่าหรอกครับ ที่นี่มีแต่งูมีแต่มังกร ด้วยเหตุอันใดที่เราจะต้องใช้คนพันนี้ไปเคลียร์ อ่า ผมถามเลยว่าผมจะต้องคนใช้คนอย่างนี้ไปเคลียร์เหรอหนึ่งเขามีหน้าที่ในกระทรวงเกษตรเหรอสองเขามีหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบเหรอ ที่ต้องไปเคลียร์คนอย่างนี้ เพียงแต่ผมปัดความรำคาญว่าอย่ามายุ่งกับผม ผมไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้ คนมีหลักฐานอะไรว่ามาแล้วผมเนี่ยใครร้องมาผมตั้งกรรมการสอบสวนทุกกรณี คือผมฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเนี่ยอย่างที่คุณคุณมารอผมเนี่ยสัมภาษณ์เรื่องของคุณอะไรเนี่ยผมว่าเป็นเรื่อง ขยะสังคมนะ อย่าไปให้ความสำคัญ
เป็นไงล่ะ
ชื่อยังไม่เอ่ยเลย
ก็ไม่เอ่ยสิ
คือท่านพูดเรื่องนี้พูดหลายทีและอีกอีกอีกที่หนึ่งที่ท่านไปให้สัมภาษณ์นะท่านบอกว่า เฮ้ยผมเป็นรัฐมนตรี
อืม
โอ้
ผมมีที่ปรึกษากฎหมาย
อืม
ผมจะไปใช้ เขาทำไมเ
อ่
เอ
อ
อ
า
อ
นี่แหละแหมก็ชี้แจงนะ
ครับ
ชี้แจงไปแล้วแล้วตลอดการสัมภาษณ์อ่ะคุณผู้ชมเห็นปะคุณคนนั้นน่ะ คนพันนี้อ่ะ
เออ
คนแบบนี้อ่ะไม่มีการเอ่ยชื่อนะคะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็เอ่อพอการที่จะเอาเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับผลประโยชน์มากล่าวหากันเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเพราะว่าโทษตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็คือประหารชีวิตอยากตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมี backup ดีไม่งั้นคงไม่กล้าละเมิดกฎหมายทั้งๆที่รู้ว่าโทษมันหนักนะร้อยเอกธรรมนัสรู้รู้หมดว่าเป็นใครไม่อยากจะพูดแต่อย่ามาทำกับลูกน้องของผม
อืม
ฝากถึงคนที่ถูกดำเนินคดีแล้วก็ไปสาดโคลนใส่คนอื่นด้วยบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
อืม
แบบนี้นักเลงเขาไม่ทำกันเพราะเวลานี้เครือข่ายของคุณน่ะไม่ว่าจะที่ไหนที่อุตรดิตถ์หรือที่ไหนตำรวจเขารู้หมดแล้ว
ครับ
อันนี้คือที่ร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับ